ม Garena Contra Return นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟโซนเสือสมิงนะฮะ แล้วก็นี่เป็นตัวละครใหม่ ที่เหมือนมีให้สุ่มใช่ไหมให้แบบใช้เพชรในการสุ่มนะฮะ แล้วก็เป็นอีเวนต์ประจำวัน แล้วก็นี่แบบสุ่มอ่าแบบชิ้นส่วนอาวุธเพื่อไปอัปเกรดอาวุธได้นะครับนี่ สุ่มได้อย่างมากสุดก็วันละห้าครั้งใช่ไหมแล้วก็ส่วนฝั่งนี้กี่ชั่วโมงไม่รู้จะไม่ได้นะฮะ ก็ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบมารับอ่าไอหลอดไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้ไปไปเล่นด่าน แบบถ้าเราไม่มีหลอดไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะไปเล่นไม่ได้ ผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะ ผมก็เพิ่งมาเล่นไม่ได้เล่นมาแบบช่ำชองเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นมาสมควรนะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็นี่คืออาวุธที่ผมมี แล้วก็ อาวุธสีม่วงที่ผมมีอยู่อันเดียวนะ แล้วก็อัปเกรดจน ขั้นหกอ่ะ เออ เรียกเป็นขั้นใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมขั้นหก จะขึ้นขั้นเจ็ดละ มาลองลองมาอัปเดตกันดูไหมแบบอัปเกรดให้มันแบบขึ้นเป็นขั้นแปดขั้นเก้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ไปเคลียร์ด่านคือเคลียร์ด่านเพื่อเอาชิ้นส่วนอะมาอัปเกรดอาวุธนะครับผม เนี่ยก็เคลียร์ให้มันครบๆนะ เคลียร์เคลียร์เห็นไหมมันจะใช้หลอดไฟฟ้าทุกคนเนี่ยไอ้ที่มันเป็นหลอดสายฟ้าไหมเออมันก็
ในที่สุดก็สำเร็จ นี่คือระบบสัตว์เลี้ยง
เลือกระบบสัตว์เลี้ยง
ต้องใช้หลอดสายฟ้าในการเคลียร์เอามาอัปเกรดอาวุธ แล้วก็เอาไปเล่นเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยผมก็กดเคลียร์สิบครั้งไปเลย
ลูกพี่ระวังตัวด้วย
ก็จะเริ่มเหลือน้อยแล้วเห็นไหม
ยังมีงานยากรออยู่ข้างหน้านะ
โอเค นี่ level up เลยครับผม โหมดสัตว์เลี้ยงเหรอ ก็น่าสนใจนะโหมดสัตว์เลี้ยง กดเข้าไปดู อู้ หมาป่าน้อยครับผม อัปเกรดได้ด้วยใช่ไหม นี่ไง บัตรอัปเกรดเหรอ วัตถุดิบ พิเศษในการ อ๋อ อัปเกรดหมาป่าน้อย มีนั้นเรามีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ให้สุดเลยแล้วกัน นะ อัพเรื่อยๆ อัพเรื่อยๆ นะครับผม ตึ๊บตึ๊บอัพอีก อ๋อ เหมือนแบบจะเสียตังค์ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร ตังค์ผมเยอะ นี่ประมาณล้านหนึ่งใช่ไหม มันมันล้านหนึ่งเปล่าวะ ใช่ใช่น่าจะล้านหนึ่งอะล้านหกแสน ล้านห้าแสน ล้านอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับผม ก็อัพไป ไม่เป็นไร ตังค์เยอะนะครับ ตังค์เยอะ เกมนี้หาตังค์ง่ายมากนะ ผมว่านะ โอเค ผมก็จะอัพ อัพ อัพ อัพไปเรื่อยๆ ตันแปด โอเค ไอ้โอ้โห บัตรสีน้ำเงินหมดแล้ว ลองใช้บัตรเขียวมั่ง สิบใบไหมจัดสักสิบใบ
โหมดล่าค่าหัวได้เปิดแล้ว
นะครับผม
พกปืนของท่านไปล่ารางวัลด้วยกันเถอะ
แปด เก้า สิบ นี่ แล้วก็จะเสียตังค์ด้วย โอเค อ๋อ อัพไม่ได้ละ อัพตันแค่นี้ ก็พลังพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองนะฮะ ก็ ใช้ได้อยู่นะ มาช่วยใช่ไหม น่าจะมาช่วยเรายิง โหมดอะไรอะ ท้าทายนะฮะ โหมดล่าหัว ลองเล่นดีกว่า โอเค เข้าไปในเกมครับผม ลองเล่นเลยดีกว่ามา นี่เราใช้น้องหมาแล้วใช่ไหม โอเคครับผม ก็กระโดดกระโดดยิงยิงนะฮะ แบบทุกคนก็น่าจะเล่นมาแบบบางคนก็อาจจะเล่นมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผม เนี่ยเนี่ยก็กดระเบิดนะครับผม ใช้ก็จะ เราตัวละครเราจะมี skill ติดตัวอยู่สองอันนะ ของผมจะเป็นอ่า skill ข้างล่างจะเป็นแบบพุ่งตัว ส่วน skill ที่สองเอาไว้ยิงลูกระเบิด เป็นสายฟ้านะครับผม <coughs> แล้วเราก็แบบยิงเรื่อยๆยิงผ่านด่านเรื่อยๆชิวๆนะเกมนี้เป็นเกมที่แบบผมชอบนั่งเล่นตอนไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ แล้วก็ปืนสีม่วงผมก็จะแบบยิงเป็นกระจายกระจายนะ เหมือนน้องหมาก็จะมาช่วยเราด้วยใช่ไหมหมาป่าน้อยของเราก็มาช่วยยิงอ่ะเออก็ดีนะดีกว่าแบบให้เรามานั่งยิงคนเดียวอย่างน้อยมันก็ช่วย จริงปะ เออเนี่ยเนี่ยยิงยิงเห็นไหม skill สองผมจะยิงเป็นสายฟ้านะครับผม เนี่ยน้องหมาป่าก็ช่วยยิงนะโคตรเท่บอกเลย แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะผ่านด่านอ่ะ ตึมตึมตึม โอเคน่าจะถึงชั้นบนสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมโอเคครับมาเจอบอสละ ก็น่าจะเป็นบอสอะนะ แต่รู้สึกว่ามันจะตายง่ายมากเลยโอเคครับผมสำเร็จเรียบร้อยละก็ชนะนะครับผม นี่แล้วก็อะไรเนี่ยรับรางวัลเหรอ แล้วก็เหมือนน่าจะเล่นได้ต่ออีกนะ เพิ่งจะหนึ่งดาวครับผมการกิจกรรมล่าค่าหัว เลเวลสี่สิบหนึ่งดาวจัดไปเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม <coughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้น่าจะถ้ามีคนดูเยอะก็จะทำอีกแล้วกันเนาะใช่ไหมสำหรับ Contra Return นะฮะดูดินะปั๊บปั๊บซอมบี้พวกนี้มันจะเป็นซอมบี้นะฮะปืนผมมันจะยิงกระจายอ่ะแบบ damage จะทั่วถึงอ่ะ ใช่ไหม <coughs> เห็นปะ damage จะทั่วถึง ตัวนางพยาบาลมันจะปล่อยแบบมันจะมีตัวเอ่อพยาบาลที่เป็นซอมบี้ที่มันแบบปล่อยคิวด้วยนะอันนั้นแบบฆ่าโคตรยาก นะครับผม เราเราก็ยิงผ่านด่านไปเรื่อยๆเกมนี้ผมบอกแล้วว่าชิลแต่ก็มี step อะเราต้องมี step หลบกระสุนหลบนู่นหลบนี่นะฮะ ไอตัวถังเนี่ยไอตัวขว้างถังนี่ก็ถึกเหมือนกันผมเล่นหลายรอบเมื่อเมื่อที่ถ้าเจอด่านยากๆอะไรเงี้ยมันโคตรจะถึกเลย โอเคครับผมไปไปกันต่อ นี่เห็นไหม skill ข้างล่างของผมมันก็จะพุ่งชน นะฮะ โอเค มา ตึ๊บตึ๊บกระโดดสองทีก็จะแบบสูงขึ้นอ่ะกระโดดสูงขึ้นนะฮะเนี่ยซอมบี้มันจะฟื้นมาแล้วก็ยิงยิงท่าที่สองผมก็จะปล่อย บอลกิงกิใช่ ผมไม่รู้มันเรียกว่าท่าอะไรผมก็เรียกบอลกิงกิแล้วกัน โอเค บอสจะมาเดี๋ยวมันมีเส้นเตือนเอาบอกให้ go ก็ไปก็ได้อะ ทำไมไปไม่ได้วะเนี่ย อ๋อท่าตัวนี้อ่ะได้ easy มานี่มันมาแล้ว โอเคโอเคไปที่มือผมไม่โดนนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกเลยอะว่าด่านนี้มันจะง่ายๆหน่อยผมว่ามันก็เพิ่งให้เล่นมาเนี่ยนะ ก็จะฆ่าง่ายๆหน่อยนะครับผม ปึ๊บไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นโหมด พี วี พี หรือแรงให้ดูนะครับแบบสู้กับคนอะ สู้กันเองนะครับผมอันนั้นก็สนุก นะฮะแต่คลิปนี้ผมก็จะเล่นผ่านด่านให้ดูแล้วกัน อ้าวผ่านแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย